พร้อมกดแล้วพี่ อ่าพร้อมพร้อมหมดยัง
เหรอพี่ขอพี่อดแล้วนะ
หนึ่งสองสามกดแล้วครับกดแล้วกดแล้วครับ อ่ายกเลิกยกเลิกอ่ะกดใหม่ครับกดใหม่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 ทุกคนครับกดใหม่กดใหม่พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังผมพร้อมพร้อมพร้อมพี่อ่าแล้วแล้วแล้วพี่เริ่มยังอ่ะอ๋อ โอเคแล้วก็ให้คนในตี้สามคนกดครับกดก่อนเหลือคนหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งกดอ่าพร้อมนะครับพี่หนึ่งสองสามไป เข้ายังครับเข้ายังโอเคเข้าแล้วครับไม่ไม่ก็ก็ก็ต้องรอดูพี่ว่าว่ามันตรงกันไหมอะไรอย่างเงี้ยของของของพี่กี่คนนะไม่ไม่ไม่จำนวนคนตอนเนี้ยโอเคโอเคโอเคเจอกันเจอกัน
อ่าไม่ได้ใส่ชุดใส่ชุดอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้างั้นเราเราเราแยกย้ายกันถ้าถ้าถ้าเราเจอกันอย่าทับกันนะครับเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราแยกย้ายเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันท้ายวงส่วนพวกพี่จะลง Meta Power เหมือนเดิมของพวกผมจะไม่ไปยุ่งก็คือเดี๋ยวแยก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 กันเดี๋ยวค่อยไปเจอท้ายวงโอเคครับเจอกันครับผมเล่นกับพี่เขามาตลอดหลายเดือนเขาลง Meta Power เราก็จะไป Meta Power อ่ะ
ยิงกันเหรอ
เราจะ Meta Power Meta Power
เออยิงแบบนี้
ลงเมตา
Meta Power พี่อ่าทีมเขาจะเป็นชื่อ clan เลยนะข้างหน้า อี เอ็ม เอส เหมือนกันอยู่ clan เดียวกัน
เนี่ยแค่นี้เอ็มเอสว่ะ
เอออยู่อยู่ยมบูอยู่กันไงตีเดียวกันนะเฮ้ย
เอาเหรอ เอาทำไมพี่ออกไม่มาพี่
ใครเป็นหัวแคนวะ
ผมผมเป็นหัว clan ก็ผมสร้างเอาไว้แบบเล่นสนุกสนาน
งานว่าชัดเจนงานว่าชัด
งัด งัดได้สุดงัดได้สุดงัดได้สุด
ชัดเจนนะ
เขาเขาเขาลงตรงนี้อยู่แล้วเขาไม่ได้ไปไหนหรอกเขาลงตรงนี้ตลอด
สามตัวเหรอ
สี่สี่
สี่เห็นสามวะ
เอาเรียกคนนึงไปไหน
เยอะซะ
ไอ้โบโบถอยถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนลงลงลงโซนหน่อยขอถึงถึงโซนหน่อยขอเดี๋ยว
เออเออเออ มีตัวดังหมดเลย
เอ๊ะเขาลงหลับนอนแล้ววะ
เฮ้ยหน้าหน้าคุณภาพไหมเอ้ยน่าจะไม่ใช่เขาอ่ะดูละถ้าสามคน
หมดเลยแต่ดูงัดขึ้นก่อน
ขอขอขออย่าตายยกตี้อ่ะเพราะเดี๋ยวเอาเอาบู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 ชิปชุบได้
กำลังซ้ายตัวหนึ่งนะแล้วก็ขวาสอง มันอยู่ข้างในวะมันยากวะ
เออ
ซ้ายน่าจะเดินออกนะแถวแถวเนี้ยไอ้ยังยังยังข้างในอยู่ข้างใน
พร้อมยังอ่ะ
มันเข่าไปได้เนี่ยมันอยู่ข้างในสองหลอกไหมนอกจากโบดันฝั่งซ้ายเขามา
เออไม่ไม่ก็เดี๋ยวรอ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 ที่เรามากันได้ครบก่อนดิมามา
มาแล้วมาแล้ว
เพราะคุณเดินเดินเดินตีตีฝั่งซ้ายอย่างนี้นะอย่ามาตีฝั่งขวาตีฝั่งขวาไม่รอดอ่ะว่ามันมันมีตึกตัวหนึ่งอยู่เขาวิ่งมาผมผมล็อกให้เลย
เฮ้ยซ้าย ข้างในเลยข้างใน
มาแล้วมาแล้ว
โอเคคนละที่
ซ้าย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 สุดเลยซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุด
มาแล้วปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกซ้ายข้างนอกซ้าย ข้างนอกข้างนอกตรงมาตรงมาตรงมาข้างบนก็มีระวังข้างบน โอ้ข้างในเฮีย ข้างในเดอะบอส ข้างบนข้างบนชั้นสอง
อีกตัวมันอีกตัว
ตีเขาปาเลย
ข้างบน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  โอ้โห
เออลูกหมดว่ะ
ตัวเดียวเองข้างบนอ่ะ
อันอันลูกหมดลูกหมด
ซ้ายซ้ายซ้ายสุด
ตัวเดียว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 
ขวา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 
เออ
เออ
แล้วก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันอยู่โซนนอก
มีมีรถมาชิด
อ่าติไอ้เนี่ย
เออ
เออหมดแล้วหมดแล้วไอเอาบูปินจากศพผมแล้วก็ไปชุบไปชุบตรงมาร์คหนึ่งอ่ะ
เออเออ
ทำเอ็มเอ็นว่ะ ไม่เป็นไร
คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งชุบไปไปไปชุบตอนนี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวที่อื่นมา
มันมีมัน แล้วมันมีที่อื่นมาชิดอยู่นะ
ไม่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
รู้สึกรู้สึกเมื่อกี้มีเสียงรถมา
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันเพื่อนมันตายแล้ว
เอาก็ก็นี่ไงก็เพื่อนมันไงตายแล้วไง
ใช่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ เก็บบูปินแล้วก็ไปชุบอะสโมกไว้ก่อนก็ดีนะ อ่า หนึ่ง เออน่าจะตีเขานั่นแหละมาไอ้ซ้ายวัด
พี่บอกแล้ว
ไอ้วัดวัดเจอเจอเจอเลยวัด สองตัว
โอ้ย
เข้ามาเลย เออ หมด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 
แสดงว่ามันจะมาชุบเพื่อนมันเหมือนกันเนี่ย
พี่ ไม่พี่บอกแล้วมันมีเสียงรถมาอยู่
พี่พี่ออกพี่ออก smoke หน่อยพี่ smoke ตรงนี้หน่อย
ชื่อสโมกว่ะ
ไม่ smoke
ชุบเลยชุบเลย
โอ้
ไม่มียาเลยวะ
อัน อ่ามีมีพี่เอาไปไหม อย่างทิ้งข้างหลัง แล้วโบ๊ทต้องไปแข่งกับคนข้างนอกอยู่ป่ะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ก็รอโดดเลย
เอาเหรอ
โอ้โหที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยวัดเนาะ
เจ็บ
เฮ้ยกี่ตี้วะเนี่ยเยอะจังวะ
พี่ออกพี่ออกชุบก่อนนะพี่ออก
มันเลยอ่ะบอกเลย
อะไรวะเนี่ย
มันมันเลย
เฮ้ยเล่นอย่างนี้ไม่ได้เลยเหรอจริงโอ้มันต้องคอยดูตลอดเลยนะคนฟาร์มแล้วนะ
รถติดอ่ะ
รถติดเหรอพี่
ไอตีพวกใช่ใช่ไอตีพวกนั้นแหละ
เออ
ไอตีที่มาบอกกับเราเนี่ย
ชนชนชนรถได้ไหม
จนน้องติดเองเนี่ย
เออนี่ไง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  เออเจ๋ว <laughs> ขับไกลไหม เออแมวคันอื่นเนี่ย
เออรถผมติดรถผมติดรถผมติด
<laughs>
รถผมติดรถผมติด
อะไรนะ
รถผมติด เฮ้ยเฮ้ยรถผมติด รถผมติด
รถติดรถติดรถติดพี่ครับรถติด
เฮ้ย
รถติด
อะไรวะเนี่ยเกม ไม่ต้องชนแรงไม่ต้องชนแรงมันจะติด โอ้หนักเลยพี่หนักเลย หนักเลย
เฮ้ยผมโดดแล้วโอ้ทำไม
พี่พี่เชิญข้างหน้าเลยพี่
โอ้ชิบหายแล้วแล้วผมจะไป
พี่ไปชนข้างหลัง
มาลงมา ทำได้แหละ
มามามาเรา ไปไปหาโบ๊ทเลยพี่ไปหาโบ๊ทเลย
ไม่มีพอเลย
ไอ้ดับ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 
เออตรงไหนอะ
เชลเตอร์ airdrop ยิงนะ
ตาม
airdrop
ไปดับมันนะดิ โอ้ไม่มีของเลยปั้นหลุมหลุมหลุมมีนะโซนหลุมมาหลุมหลุมนี้มันยิงไอ้ดับ
โซนนี่บ่น่ามีคนวะบ่น่ามีคนไว้ไม่ลงข้างล่าง
ไม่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 ตอนตอนอาโดดมันยิงใกล้กันตรงนี้
ไม่ไม่มันลงข้างล่างมันได้ airdrop ข้างล่าง
เนี่ยมัน เออไม่ไม่เออมันมันหนามันอาจจะลงของเรานะในไอ้ดับ
ยิงได้ยิงเลยนะ ต้องมาตั้งนั้น
ถ้าถ้าเจอแคนตัวเองก็ปล่อยเขาไปก่อนนะปล่อยเขาไปก่อนนะ
ตายขึ้นมา
โอ้ยเหี้ย
อ๋อ
ทำไมพี่เอาโดนยิงคนเดียววะ
ไม่รู้แม่งมองไม่เห็นมันเลยเนี่ย
อยู่หน้าต่างบ้านไอ้ชั้นล่างไงมุมนั้นมองเห็นเรา
ชั้นละ ได้เห็นอยู่
หน้าต่างอะ
มันมีชั้นบนอยู่นะ
เอ้าตายกันแล้วเหรอพี่หรือยัง ตายตายยังพี่อ๋อยัง
ถัดจากข้างล่างนี่เหรอมั้งมึงโซ่นี่บด
ไม่เขาว่าคานทับไปนะยิงบอกว่าคานทับไปน่าจะซุนอยู่โอ้ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เอาละ
โอ้โหไปเลยครับไปเลยตะมักโอ้โหทำไมเอ้ยไม่ได้ดิ
เดี๋ยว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 
เออต้องไปว่ะทำไมวงมันที่จังวะ
ไปเล่นมองมองมองมาเลยเออแมนมันมองลุกมาเลย เปาพี่พี่พี่เปาอะจะบอกเลยจะบอกเลย
เอ้า
ลุมลุมลุมมาไม่ได้ลุมมาเลย
ไปขวานะไปขวา
ไปซ้ายดิ
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
ซ้ายซ้ายบนบนบนเขาซ้ายบนเขาซ้ายมีอีกอะ
เออโยโยไม่ไม่เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปโซนกลางไง สมองก่อนสมองก่อน สมองก่อนสมองก่อนสมองสมองสมองหน่อยสมองหน่อย อ๋อนี่ไงตี้ที่คนนี้กัน
ต้องแกนเน็ตยัดยัดยัดเขาเลย
เออเออ
แกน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 เน็ตตามแบงค์มาเนี่ยแกนเน็ตตามแบงค์มาเนี่ย เขาไม่น่ามีเรื่องเขาไม่น่ามีเรื่อง
พี่ยักษ์พี่ยักษ์ smoke หน่อยพี่ smoke smoke หน่อยพี่ยักษ์ smoke หน่อย smoke
แม่งไม่ถึกเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ ระเบิดผมหล่นระเบิดผมหล่น
เอ้า
โอ้ อะไรวะเนี่ย
อะไรวะนะรถไหลมาชน
เออรถไหลไปชนผม
ไม่มี smoke พี่ไม่มี smoke
ชุบอะไรอยู่ชุบอะไรอยู่
ชุบหลังรถก็ได้
ไม่รู้หรอกคุณต้องปิดตี้นี้ให้ได้
นี่รถรถเป็นเฮียอะไร
เออ ซ้าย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  ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย อย่ารอ
เก็บไว้ดอกก่อนแล้วกัน
โอ้หน้านั่งน้ำนั่งน้ำเลย
ฝั่งเจ้าเราลอง
โอ้เพิ่งได้สโมกไอ้เย้ เอ๊ะไหนใครไหนยัง โอ้โห มาดูดูกันใครได้แชมป์ใครได้แชมป์
เหลือตัวเดียวแล้ว
โอ้ โอ้พี่เกือบได้แชมป์ ทั้งสองตี้ เออ ทำไมพวกคุณไม่เอาแชมป์
ใช่ว่าบอกว่าหามยิ่งกันวะ
พี่ในในกฎเราว่าห้ามยิงกันนะ
พี่ไปแล้วพี่ง่วงแล้ว
โอเคพี่ก็จะพักเหมือนกัน